ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ครับแอดก็ได้เดินทางมาครับอยู่ที่ สถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นว่านะครับเป็นพญานาค ครับ โผล่ขึ้นมาอยู่กลางน้ำกลางสระน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปติดตามแล้วก็ไปสอบถามนะครับ ครับหลวงตามหาดีกันนะครับเนาะ นะครับหลวงตามหาดีนะครับเพิ่นที่จะ สร้างนะครับเนาะเพิ่นจะสร้างอหย่างเนาะนะครับ เดี๋ยวไปถามกับหลวงตากันเลยนะครับ ว่าเราจะสร้างอหย่างแน่มีอย่างแน่ที่จะสร้างอยู่ตรงนี้นะครับ ครับไปเบิ่งครับหลวงตาพายางเบิ่งสถานที่นะครับ
ไม่เงี้ยนะครับหลวงตาที่
ครับเดี๋ยวค่อยถามหลวงตา
จังเดี๋ยวมาบ้าง
อีกเช่นนึงนะครับว่า
ต่อดู
หลวงตาพันธุ์
เขานิมิตว่า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ให้ปลูกต้นดูให้ ผมซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นหลวงปู่ดู
หลวงปู่ดู
เลยเอาตอดูมาถวายโยมผู้เพิ่นมาเอาตอดูมาถวาย
โยมผู้เพิ่นสิมีโชค
โยมเพิ่นมีโชควันนั้นปอ
มันโอ้
นี่เพิ่นได้น้ำตัวไหน
นี่ครับ เพิ่นเห็น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งที่71ว่าหั่น
โอ้
นี่เด้ 71นี่
ไหน
นี่4นี่7นี่1นี่
อืม
เพิ่นเลยเอามาถวาย
71เห็นบ่นี่เลข7เลข1เลข4
เพิ่นได้
นี่
จาก
เพิ่นได้
ได้จากมุมนี่ห้อยนี่
เพิ่นเลยเอามาถวายให้
เพิ่นเห็นเลขอยู่ต่อดู
นี่ครับ71นี่ครับผมนี่
7นี่เลขหนึ่ง
471
471เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้71
เพิ่นขุดตอนั่นล่ะว่าเสียมาถวายพอดีเพิ่นเห็นเลขเพิ่นก็เลยได้
อืมครับ
ได้แล้วเพิ่นก็เลยยกมาถวาย โอ้ เพิ่นศรัทธาวัดนี้เพิ่นก็เลยเที่ยวมา ถา หลวงพ่อจักรพรรดิไหม คาถา
ปัญโย
อันวัดคาถาจักรพรรดิ
ตรงนี้ หลวงตาจะเป็นเฮ็ดเป็นสำนักสงฆ์หรือว่าเป็นที่พักสงฆ์ครับ
ปฏิบัติธรรม
ที่ปฏิบัติธรรม
เป็นที่พักพระชราครับเป็นเพิ่นป่วยไหมพระป่วยอาพาธ
ที่พักอาพาธ
มันเพราะว่าเพิ่นอยู่กับคณะมันก็สกปรกบ่สะอาดเพิ่นพระป่วย
ครับ
โรคเป็นภัยก็เลยจัดเพิ่นมาอยู่นี่
อืม
เลยมาเฮ็ดให้เรา
ครับผม เห็นไอ้ตั้งเสาไว้ตรงนั้นครับหลวงตาสิเฮ็ดหยังเนาะครับ
เอานี่ก็สิเป็นศาลาพระนี่ล่ะย้ายลงไป
อ๋อจะเฮ็ดเป็น
เฮ็ดหอให้เพิ่น
จะเฮ็ดหอพระ
เพิ่นจะสิย้ายเพิ่นลงไปพุ่นเฮ็ดแล้ว
ครับ
อันนี้ก็สิม้างออก
ก็เคยเห็นตั้งแต่ไอ้ขึ้นเสาไว้ขึ้นบ่ทันมีโค้งมีหยัง
จ้าบ่ทันได้มี
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เฮ็ดคอยเฮ็ดไปตามญาติโยม
ครับผม
มีศรัทธามาเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไป อาตมาก็อำนวยความสะดวก
ตัวนี้ก็ หอพระก็มีแค่สังกะสีเนาะ
จ้ะ
คงอยู่แค่นี้นะครับ ก็ร
รอศรัทธาซอยตามกำลัง
อศรัทธาจากญาติโยมนะครับเนาะหลวงตาเนาะครับ
หาญาติโยมร่ำรวย
<laughs> กันร่ำรวยร่ำรวยมาจากไสเนาะหลวงตา
เพิ่นก็รวยเพิ่นหมานของเพิ่นบุญวาสนาเพิ่นหลายเพิ่นก็สิได้
โอ้
ต้องสวดมนต์รักษาศีลห้านะ
บ่แม่นสิรวยน้ำตัวนี้ได้บ่น้อ
ครับ ครับ
โอ้
หลวงตา
<laughs> อันนี้นิมิต
หลวงตามีนิมิตฝันจังไดบ่เนาะครับผมในงวดที่มาฮอดมาถึงนี่ครับ
อ๋อมีแต่ฝันเห็นแต่พญานาคละ
ฝันเห็นพญานาค
พญานาค
จ้าสี่องค์สี่องค์ห้าองค์นี่ละ
ฝันเห็นพญานาคจักองค์ก็ครับ
ห้าองค์ห้าองค์
ฝันเห็นพญานาคห้าองค์ พญานาค อุ้ยตีจังไดล่ะหึ
ก็ตีเบิ่ง
สิแปลจังไดล่ะพญานาคหึ
นาคกับงูก็ถ้าเก่ามันก็เป็นน้ำเจ็ด
น้ำเก็บ
น้ำเจ็ด
นาคเก่า นาคเก่าเพิ่น
ครับ
เขาวิเคราะห์เอาให้เขาญาติโยมเขาเจ้าพิจารณาเอา
นาคน้ำเจ็ด
พญานาคสี
ตามบุญไผบุญมัน
่
ครับ
องค์มาตีหลวงตา
ห้าองค์
ห้าองค์
กับผู้หญิงน้ำนาคผู้หญิง
ห้า นาคผู้หญิง
นาค
โอ้หลวงตาฝันเห็นนาคผู้หญิง
ผู้หญิง นาคผู้หญิง
หรือว่านิมิต
ขึ้นมาไหว้
ขึ้นมาไหว้
แม่น
นาคผู้หญิงจักองค์ครับ
ห้าองค์
ตีจังไดเพิ่น
ห้าองค์
ห้าองค์ให้เขาตีเอา <laughs> ญาติโยมก็ตีเอา
ห้าองค์ นาคผู้หญิงห้าองค์
กะที่574นั่นแหล้วนาคเจ็ดบ่พญานาคอะตีเป็นเจ็ดบ่
นาคก็น้ำเจ็ด
ครับเพราะว่าอาการ
นาค
ผู้หญิงก็น้ำสี่
น้ำเจ็ดผู้หญิงน้ำสี่
นั่นแหล้ว
ครับ
ห้าองค์กะ
574 บ่
574ไปซั่นแหล้ว
ก็ลองเบิ่ง
เอานะครับเป็น
จ้าจ้า ดุลพินิจ
ครับเป็นความฝันเป็นนิมิตของหลวง
บุญไผบุญมัน
ตามหาดีนะครับเนาะ
ครับผม
ครับหลวงตามหาดีนะครับเราก็นิมิตฝันเห็นนะครับพญานาค ห้าตนนะครับเป็นนาคผู้หญิง นะครับขึ้นมาไหว้หลวงตาบ่ครับ
แม่ เพิ่นน้ำต่อมื้อนี้ละ
นะครับผม
อ๋อ
นะครับผมเอา
ต่อเพิ่นให้โชค
ก็ตีเป็น
ครับ
547 574
574 574นะครับ574นะครับ 574นาคพญานาคหาตนนะครับ พญานาคหาตน
อันนี้เป็นตอดูที่เพิ่นมีโชค
เขียน3ตัวต่างหากเด้อ
งวดก่อนนะครับเพิ่นก็เลย เลขออกอยู่ตอนนี้เนาะ
เขียนตรงนี้แหละ574
เลยเอามาถวาย
อันนี้ก็เป็น ที่จะเอาไว้ พระพุทธรูปเนาะ
ดูจักรพรรดิ
นะ ครับ
โยมเขานิมนต์ มาไว้ พวกเขาไอ้เพิ่นนับถือหลวงปู่ดู
ครับ หลวงปู่ดูนะครับ
กับสมเด็จจักรพรรดิ สมเด็จจักรพรรดิเพิ่นสวดคาถาจักรพรรดิ
ครับ สมเด็จองค์พระมหาจักรพรรดินะครับผม นะครับผมพี่น้องนะครับนอกฟังกับทุกท่านนะครับถ้ามีโชค มีหมานกับหลวงตามหาดีนะครับผมก็มาร่วมสร้างร่วมแปลงน้ำกันนะครับเนาะ นะครับอยู่ที่ สถานปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งตรงนี้หลวงตาเพิ่นก็จะเฮ็ด ที่ไว้
ลาถวาย
ศาลานะครับศาลาเอาไว้ถ้า
พระพุทธเจ้า
ไว้
ใจ
พระพุทธรูปเนาะหลวงตาเนาะนะครับพระพุทธรูปนะครับ ได้แค่แต่เทคานกับ ตั้งโค้งเสาไว้ซื่อๆนะครับพี่น้องนะครับ ก็ยังนะครับขาด ปัจจัยนะครับ ครับก็รอญาติธรรมนะครับผมมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ได้ ผิดศีล พระพุทธเจ้าบ่ให้บอก
ครับ
โลบายได้อยู่
หลวงตามหาดีนะครับ
แค่นิมิต
ดูข้างหน้านะครับ
หอพักลงทานลงอย่างนี้ล่ะ
ตรงนั้นบ่ครับ ที่
ลงทานเป็นมองนี่
จะเฮ็ดมองไอ้กลมสะ
บ่ขวมมอง ไอ้นั่นเป็นศาลาริมน้ำต่างหาก
อ๋อเป็นศาลาริมน้ำ
ตั้งเสาศาลาริมน้ำตรงนี้ที่เฮ็ด ลงทานไหม ลงทานแล้วโยมมาพักมาพาได้
อ๋อครับอันคือว่าไอ้พญานาคขึ้นตรงนั้นครับแม่นบ่ครับแม่นบ่
ลงอาหาร ตั้งใต้ทอบ่ฮู้ว่าเป็นหูน้ำซื่อ เป็นหูน้ำเขาก็เลยมาส่ง
อ๋อ ครับมาทรง
เบิ่งว่าเป็นหูหยังเขาบอกว่าเป็นหูนาค
ครับ อ๋อเป็นหูนาคเป็นหูพญานาคขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะ เฮ็ดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวนะครับ
พระชราป่วยอยู่ฝั่งพุ่น
โอ้
ทางพุ่นเป็นหอพระชรา
ครับ
ป่วยอาพาธ
กับบ่ทันมีเฮ็ดหยังหลายนั่นหลวงตาเนาะก็แค่เอาสังกะสีเป็นเพิงอยู่
เป็นเพิ่งอยู่พอได้
นะครับ
พัก พระอาพาธ
พอได้พัก ครับอ๋อเป็นพระอาพาธ เอามา ปฏิบัติรักษาอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ ครับ
อยู่ภาวนา ถวายปู่เพิ่น
ครับผม
ทำบุญถวายปู่หาเพิ่นให้โชคให้ลาภญาติโยม
ครับผม
นี่สิเน้นปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
ครับ
เน้นปฏิบัติธรรม พระสุวรรณนาคราช
อ๋อต้องภาวนาให้ปู่สุวรรณนาคราช
คนทรงค่ะคนทรงคนตั้งชื่อว่าสั่นเพิ่นว่า
อ๋อ โอ้คนทรงมาตั้งชื่อเป็น
ตั้งชื่อว่ามหาสุวรรณนาคราช
ปู่มหาสุวรรณนาคราช
เอ่ยสวดมนต์ก็เอ่ย หยาดน้ำถึงเพิ่นเพิ่นก็สิซอย
เป็นกะทิซอยเนาะ
คุ้มครองรักษา
ครับ
ครับ
นะครับผมเด้อครับผมตัวเลขนะครับที่หลวงตามหาดีนะครับเพิ่นที่เพิ่น นิมิตได้ฝันได้นะครับเนาะฝันเห็นนะครับพญานาค4ตน5ตนนะครับเนาะเป็นพญานาค5ตนผู้หญิงนะครับเป็น พญานาคผู้หญิงนะครับผม5ตนนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับเอาไปตีเอาแปลเอานะครับเนาะ ครับ ส่วน แอดก็ ตีได้ก็เป็น574นะครับผม574เด้อนะครับพี่น้องก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับผมพี่น้องนะครับเนาะ นะครับหลวงตามหาดีนะครับ ที่ปู่เพิ่นนิมิตฝันได้นะครับเนาะฝันเห็น ครับนาค5ตนนะครับนาค ผู้หญิงนะครับ นี่เด้อนะครับพี่น้องนะครับที่หลวงปู่เพิ่นฝันได้นะครับเนาะฝันเห็น ครับนาค5ตนนะครับนาคผู้หญิงนะครับผม เป็นพญานาคผู้หญิงนะครับขึ้นมานะครับมากราบไหว้ปู่นะครับผม นะครับ นี่ครับก็ตีได้แปลได้นะครับเนาะเป็น574นะครับแล้วก็74นะครับ574 74อ่ะนะครับพี่น้อง7นะครับผม7ขยันที่แท้ๆพี่น้องเอ้ยนะครับ7ขยันแท้ๆนะครับพี่น้อง นะครับหลวงตามหาดีนะครับอยู่ที่ สำนัก ปฏิบัติธรรมนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดไว้ปฏิบัติธรรมนะครับผม นะครับที่เอาพระชราเอามา รักษาอยู่ตรงนี้นะครับผมเอา สาธุสาธุกับทุกท่านเด้อนะครับพี่น้องถ้ามีโชคหมานกับหลวงตามหาดีนะครับก็มาร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันนะครับเนาะนะครับ กับความฝันว่านิมิตได้นะครับ574กับ74เด้อนะครับพี่น้องนะครับ นะครับเบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับผม นะครับ ครับฝากทุกท่านนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับผม ครับเป็นความฝันหรือว่าเป็นนิมิตของหลวงตามหาดีนะครับฝันเห็นนาคผู้หญิง5ตนนะครับ ก็ตีได้แปลได้นะครับ574กับ74นะครับผมอ่ะขอให้ท่านโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนทุกคนครับผม สวัสดีครับ
เอาเท่านั้นล่ะ